สวัสดีทุกคนนะผมในเกม Zombie Monster เซเว่น เราจะมาต่อจาก part แล้วกันเองนะครับผมนะ บุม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  ว้าว ช่างไม่ด่านที่พิเศษอะไรเช่นนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเหี้ยตัวอย่างใหญ่เลย แหว ตัวมันใหญ่ยังวะ เออกระจอกฮะฮะ เอาระเบิดไปกินครับอ่ะวัด เอาระเบิดไปกิน เอา โอ้ นี่ก็ได้เหรอพี่ เออเอานี้ลงไปดิ เอ้ยเดี๋ยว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  อ้าวกล่องหาย กล่องหายไปไหนอะ ตึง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  เออ เอ้ยมันมันหายเลยใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่ผมไม่ผมไม่เชื่อ ไอ้โง่เอ้ยมีระเบิดสองลูกไม่เก็บเออ ขอทดสอบอะไรหน่อยอย่างหนึ่ง จริงด้วยหายไปจริงด้วยแฮะ ว้าว โดดเอออ่า ว้าวผมผมพลาด เฮ้ย โอ้จะต้องหาเอาใหม่เอาใหม่ เราต้องหาวิธีการเลือดที่ไม่ลดเลยอ่ะมันต้องมีสักวิธีครับ อาย โถ่เว้ย แค่ด่านด่านเดียวมันยากจังวะเฮ้ย ชุบ ยงโช หน้าตูดหมึกเอ้ย ถ้าเราเราเดินตามมันนี้ไปอ่ะอ่าได้ได้ เออกว่าจะได้โดยที่เลือดโนลดอ่ะเลือดไม่ลดเลย ผมขึ้นมาทำไมครับโอ้เอาเอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยสรุปก็คือวิธีมันมีอยู่นะ ก็คือเราจะต้องไป เราต้องไปตามทางที่กล่องมันถูกดัน ผม โอ้โหแม่เราต้องอยู่บนกล่องนั่นเองนะ พูดให้ถูกก็ประมาณนั้นแหละ เอ้ยเหรอ ไม่ตายเอาเลือดเลือดลดหน่อยช่างแม่งอะ ไม่สำคัญกับชีวิตผมขนาดนั้นเลือดอะ ฮุชา ฮุชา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 เอ้ยเอ้ยโดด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 ฮุชาโอเครอดรอด ฮุชาเออจะจะล่วงอีกแล้วเหรอ มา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  ฮุชา ฮุชามึงก็มีมอนมาดักกูอีกเนี่ย แต่คุณเจอศพ monster ผม แกน่ะแพ้แล้ว Lost man. I I am lost man. What the fuck? เงียวเงียวยิงมั่วละ คือคุณมึงจะให้ มึงยังจะมีดักกูอีกเนี่ย คือคุณมึงจะไม่ให้กูผ่านไปดีๆเลยใช่ไหมครับ ถามหน่อยได้ไหมครับคือคุณมึงจะไม่ให้กูผ่านไปแบบดีๆเลยใช่ไหม ถามหน่อย เอ๊บจึบ โดดเอ๊ะอะไรอะ ขึ้นไป เหี้ยเกมผี อืม หืม โหเกมผี เกม horror วันนี้จิตแจ่มใส หืม นี่มันด่านตั้งแต่ภาคสองภาคสามนี่ว่ะ เอามาย้อมแมวกันงี้เลยเหรอพี่ แค่เพิ่มความมืดชิชิเทียไปแค่นี้ ฮะ ผมลงมาแล้วผมได้อะไรอ๋อ มันลงอ๋อทางลงคือตรงนี้ What the fuck ห้องอะไรเนี่ย Oh my god อ๋อฮะ เฮ้ย กำแพงนี่โดนได้ Oh my god ผมชอบกำแพงลาวานะมันร้อนนี่ โอ้ยถูถูถู อุ้ยเชี่ยเซอร์เบรัสเซอร์เบรัสหมานรก มึงโดนน้ำได้ไง ทำไมคุณพี่ damage น้อยจังอะครับ ไม่ต้องห่วงครับทุกหัวได้เท่ากันนะ กูดูเอาเฮียกูติด แย่ละ เออเออ โดดกัน ยิว โดดหนึ่งทีแล้วยิงแก เออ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 ลานบอดลานบอด ชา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 เอ้ยโดดชาโดดชา ชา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 ฮะ บอสกากจังอะ โอ้คุณพี่ครับบอสโคตรโหดเลยพี่โหดมากเลยพี่ สู้ใครอยู่ไม่ได้ ด่านบอสโหดมากอะ มันมีคำถามโลกแตกนะครับ Terraria กับ Minecraft ไหนดีกว่ากันนะผมว่า Minecraft นะครับผม Terraria มันมี mod ปืนไหมล่ะ ก็ไม่มีอ่ะ Minecraft มันมี mod ปืน ว้ายโดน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  ผมมีระเบิดมาฝากครับเออ ว้ามีเอเดนกำเนิดใหม่เลยนะ โหย เพลง เพลงอย่างดีอ่ะ ผมอยากขึ้นไปอยู่บนจานนั่นจังเลยนะ โหเพลง โอ้โห โอ้ยลื่นเลยนะ โอ้ยสกิปเฉย อะไรวะ อะไรวะเนี่ย สรุปปืนเดอะแบกกูไม่ได้โชว์เทพ What the hell ตัวเหี้ยอะไรนะ ตัวอะไรครับนั่นน่ะ นั่นมันตัวอะไรวะน่ะ Next Game Unit ทรี ดี ทั้งหมดทำโดยโดย Forkison Silva ขอบคุณที่เล่นนะจ๊ะ ก็นะผม part นี้นะครับก็ขอจบไปอย่างนี้นะผมติดตามใหม่ในโปรเจกต์เกมหน้านะผม โปรเจกต์เกมหน้าผมขอ spoil ไว้ก่อนเลยนะมันจะเป็นเกมในความชีวิตรอดนะผม แต่ไม่ใช่เหมือน hardcore นะ